เอาละค่ะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาย้ายต้นกล้านะคะ ลงไปในถาดเขาเรียกอะไรอะ ถาดหลุมอะ <laughs> ขั้นตอนแรกนะคะ สำหรับก่อนการที่เราจะเอาไปปลูกนะ ดินที่เราใช้นะคะ เป็นมูลไส้เดือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราจะใส่ลงไป ประมาณครึ่งเดียวก่อนนะคะ ใส่ลงไป แล้วเราก็จะมีรู ทำรูไว้ แล้วเราก็จะเอาต้น ต้นผักของเรานะคะ อย่างต้นแรกที่เราเอามานะคะ ก็จะเป็นมะเขือเทศธรรมดา นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ก็มันจะมีการแบบอันนี้นิดหน่อยนะ แล้วก็เอาดินใส่เข้าไปรอบๆโคนหนึ่ง <laughs> เบาๆเบาๆกดนิดนึงนะคะ แทบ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 ไปประมาณนี้ เดี๋ยวจะมาทำให้ครบทุกหลุมก่อนเลย เสร็จแล้วก็รดน้ำ ไม่ต้องแฉะมากนะคะ แค่ชุ่มๆพอ